จงเลือกผู้ชายแบบนี้เป็นคู่ชีวิต ข้อ 1 คนที่ลงทุนในคุณ ผู้ชายที่เขาลงทุนในคุณ ไม่ว่าจะลงทุนด้านใดก็ตามนะคะ ก็แปลว่าเขาสนใจในคุณ เขารักคุณ เขาจริงใจกับคุณนะคะ อย่างเช่น คุณอาจจะอยู่อีกประเทศหนึ่งแล้วเขาบินมาหาคุณ หรือแม้กระทั่งเขาให้ทรัพยากรของเขาเนี่ยกับคุณอาจจะเป็นเงินทอง ให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับคุณเนี่ยก็แปลว่าผู้ชายคนนี้เขารักคุณจริงๆนะคะ แต่ผู้ชายที่เขาไม่เคยลงทุนกับคุณเลย มีแต่คุณเนี่ยเป็นฝ่ายไล่ตามเขาไปหาเขาไปหาเขาถึงบ้านนู่นนี่นั่น แต่เขาไม่เคยมาหาคุณเลย ไม่เคยซื้ออะไรให้คุณเลย ไม่เคยให้คำแนะนำปรึกษา ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรที่จะเอาเป็นคู่ชีวิต เราควรเลือกผู้ชายที่เขาลงทุนกับเราเนี่ยจะดีกว่า แล้วก็แฮปปี้มากกว่าค่ะ ข้อ 2 คนที่ฟังคุณ ผู้ชายที่ฟังเราในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องไร้สาระ เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องแบบเศร้า เรื่องแฮปปี้ เรื่องเสียใจ แต่เขาฟังคุณเสมอ เขาฟังด้วยความจริงใจ ให้คำแนะนำคุณเนี่ยก็แปลว่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขารับฟังคุณ เขาอยากรู้ความเป็นไปของคุณ เขาอยากรู้ว่าคุณมีปัญหาอะไร เขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ผู้ชายที่ฟังเราก็แปลว่าเขาเคารพในตัวเรานั่นเอง แต่ผู้ชายที่เวลาที่เราจะเล่าปัญหาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเนี่ยไม่ฟังเราเลยแบบแถมซ้ำร้ายนะคะ ก็ใส่แบบหูฟังเหมือนกับรำคาญอะไรแบบนี้ ผู้ชายแบบนี้ไม่ควรเลือกเอามาเป็นสามีนะคะสาวๆ ข้อ 3 ผู้ชายที่เรียนรู้กับคุณ ข้อ 3 ผู้ชายที่เรียนรู้จากคุณ ผู้ชายที่พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากคุณ อย่างเช่น คุณแนะนำให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เขาบอกว่าเอ้ย ฉันอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากเธอนะ สิ่งนี้แปลกใหม่สำหรับฉันมากเลย อย่างเช่น คุณชอบที่จะไปเดินป่าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เรียนรู้สิ่งใหม่กับคุณไปแคมปิ้งหรือว่าอะไรก็ตาม หรือว่าแนะนำในการทำไอเดียอะไรใหม่ๆ เขาเรียนรู้เขารับฟังจากคุณเสมอ ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขาเต็มใจที่จะอยู่กับคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 4 ผู้ชายที่ตกหลุมรักคุณในทุกๆวัน ผู้ชายที่รักคุณยังไงตั้งแต่วันแรก เขาก็รักคุณแบบนั้น เขาเห็นคุณทีไรเขาแบบยิ้มเขามีความสุขมากๆนะคะ ที่เขาเนี่ยได้แบบว่าได้เจอคุณอะไรแบบนี้ ผู้ชายที่เขารักคุณในทุกๆย่างก้าวของชีวิตไม่ว่าคุณกับเขาจะคบกันมานานแค่ไหนก็ตาม เขายังตกหลุมรักคุณในทุกๆวัน เขามองคุณสวย มองคุณเป็นผู้หญิงที่ perfect มองคุณเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นเจ้าหญิงสำหรับเขาเนี่ย ก็แบบรู้ได้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้เขาจะรักคุณไปตลอดกาลแตกต่างจากผู้ชายอีกประเภทหนึ่งนะคะ ตกหลุมรักคุณตอนแรกเหมือนกับที่สาวๆพูดว่าช่วงโปรโมชั่นนั่นแหละ แล้วต่อไปก็แบบทำเฉยชาเมินเฉย หรือว่าไม่แยแสไม่ใยดีกับคุณเพิกเฉยคุณผู้ชายแบบนี้ไม่ควรเอามาทำพันนะคะสาวๆและนี่ก็คือนะคะ ผู้ชายแบบไหนที่สาวๆควรจะเลือกเป็นคู่ชีวิตลองเช็คดูตามข้อที่ครูนุชพูดมานะคะว่า มีกี่ข้อบ้าง หรือว่าใครที่อยากดึงดูดคู่ชีวิตในฝันเลยนะคะ ครูนุชทำอีบุ๊กโปรแกรมจิตคู่ชีวิตในฝัน ซึ่งถ้าเราพูดโปรแกรมจิตทุกๆวันนะคะ เราจะสามารถดึงดูดคู่ชีวิตในฝันได้อย่างแน่นอนในอีบุ๊กนะคะ มีคำพูด 111 คำพูดเป็นคำพูดที่แบบทรงพลังมากๆ คุณรู้ไหมคะว่าอะไรที่เราพูดทุกวันคิดทุกวันรู้สึกทุกวัน เราจะดึงดูดสิ่งนั้นได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ยังจัดโปรอยู่นะคะ จากราคาเต็ม 690 บาท แต่ครูนุชไม่ให้นะคะ ให้ราคา 299 บาท ใครสนใจ inbox ได้เลยค่ะ